G-View Advice ASRock King IT Network Xshot สวัสดีครับ อยู่กับอิงที่ OverclockZone นะฮะ วันนี้อิงมากับโน้ตบุ๊กระดับเทพเลยนะครับ จากทาง MSI ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าโน้ตบุ๊กราคา 6 หลักละกันนะฮะ กับ MSI GT73 VR 7RE นะครับ 7RE ก็คือตัว gen ใหม่แล้วนะครับ ใช้ CPU Gen 7 นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นการ์ดจอ GTX 1070 นะครับ กับ Series Titan ที่หลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าระบบระบายความร้อนของเขานั้นจัดมาเต็มจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเรื่องความแรงตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง สำหรับซีรีส์ Titan เนี่ยเขาจะเป็นโน้ตบุ๊กขนาด full size นะครับ โดยที่เรียกได้ว่าก็ใหญ่พอตัวนะฮะ ด้านความยาวเนี่ยอยู่ที่ 428มิลลิเมตรนะครับ ด้านนี้ จะอยู่ที่ 287มิลลิเมตรและความหนาที่ 49มิลลิเมตรนะครับ กับน้ำหนักรวมที่ 4.14 กิโลกรัมนะครับทำให้การถือมือเดียวนั้นค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่ก็พอทำได้อยู่อย่างที่เห็นนี้ ทางด้านดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ ก็จะยังคงเป็น brush อลูมิเนียมเหมือนโน้ตบุ๊ก Gaming MSI ตัวอื่นนะครับ ตรงนี้จะมีเหมือนเป็นโครเมียมสีแดงติดมา 2 ฝั่ง เพื่อไม่ให้ตัวเครื่องนั้นดูโล้นจนเกินไปนะครับโลโก้ MSI และมังกรแดงตรงนี้จะเป็นมังกรแดงแบบโลโก้ใหม่แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยงามกว่าของ gen ที่แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ผมว่าอันนี้มันดูลงตัวมากกว่านะครับเลื่อนลงมาด้านล่างจะเห็นว่าคำว่า Titan สกรีนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแบบสกรีนนูนขึ้นมา สำหรับด้านข้างนะครับ อันนี้ฝั่งขวาก็จะเห็นว่ามี USB 3.0 2 ช่อง ช่องสำหรับ SD card ขนาดมาตรฐานนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่อง ventilation hole สำหรับระบายลมร้อนออกมานะครับ ตรงนี้ก็บอกได้เลยว่า Series Titan จะเป็นรุ่นที่มีระบบ cooler ที่ดีที่สุดนะครับ โดยที่จำนวน heat pipe ก็เรียกได้ว่าเหลือกินเหลือใช้เลยนะครับ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เครื่องตัวนี้มีความหนาเยอะด้วยฮะ ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ก็บอกได้เลยว่าจัดมาเต็มเช่นเดียวกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง cooler เนี่ยที่มี 2 ฝั่งมาให้ความรู้สึกเหมือนรถยนต์ซูเปอร์คาร์อะไรอย่างนั้นนะครับ ที่เป็นพวกเครื่องวางกลางมีแบบช่องระบายลมร้อนด้านหลัง มองเข้าไปจะเห็นฟินขนาดมหึมาเลยนะครับ สำหรับ I/O ตรงนี้จะเป็นพอร์ต RJ45 LAN นะครับ ก็คือพอร์ต Gigabit LAN มาตรฐานนะครับ อันนี้จะเห็นว่าเป็น Mini Display Port นะครับ USB 3.1 Type C นะฮะ ก็เป็นรองรับพวก Thunderbolt อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ถัดมา HDMI นะครับ แล้วก็ DC in นะครับ ตัวโน้ตบุ๊กใหญ่ๆเนี่ยจะไม่ใช่ DC in เหมือนของโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะครับ แต่เป็นหัวแบบ 4 pin เพราะฉะนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับอะแดปเตอร์ไม่สามารถใช้ร่วมกับคนอื่นได้นะฮะ สำหรับอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านซ้ายเมื่อมองจากด้านหน้าจอนะครับ ก็จะเห็นว่ามี ventilation hole ขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้ USB 3.0 ทั้งหมด 3 ช่องนะครับ มีข้อตินิดนึงว่า 3 ช่องมันไม่ควรจะวางติดกันขนาดนี้ เพราะว่าสมมุติเรามีthumb drive อันหนึ่งที่มันขนาดใหญ่แบบบวมๆมาข้างๆนะฮะก็จะบังไปอีกช่องนึงแหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะวางแยกกันมาหน่อยเนาะ ก็เป็นข้อติไป ส่วนตรงนี้นะครับ 4 ช่องเป็นพอร์ต audio นะครับ เป็น Gold Plate มาทั้งหมดนะครับ ก็คือ Mic in Headphone out Line in และ Line out ครับ สำหรับด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ อย่างแรกที่เห็นก็จะเป็นจอขนาด 17.3 นิ้วนะครับ อันนี้จะเป็นขนาด full size มาตรฐานของโน้ตบุ๊กนะครับ โดยที่ตัวที่เราได้มาเนี่ยจะเป็น Full HD 1920 x 1080 ที่ refresh rate 120 Hz แบบ wide view นะฮะ แต่ว่ามีอีก 2 ทางเลือกก็คือ 17.3 นิ้ว 3840 x 2160 IPS level หรือว่า 4K แล้วก็ 17.3 นิ้ว Full HD แบบ IPS level เช่นกันนะครับ ทางด้านบนนี้จะเห็นว่ามีเว็บแคมแบบ 1080p นะฮะ เลื่อนลงมาด้านล่าง ตรงบริเวณนี้ อย่างแรกก็จะเป็น pattern หลักๆ ตามมาตรฐานของโน้ตบุ๊ก MSI ตัวอื่นนะครับ ก็คือคีย์บอร์ดจากทาง Steel Series นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น RGB มาเช่นกันนะครับ soundbar ลำโพงจากทาง Dyna Audio นะครับ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าจัดสเปคมาพอสมควรนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นลำโพงขนาด 3 วัตต์ 2 ตัว แล้วก็ซับวูเฟอร์ขนาด 5 วัตต์ 1 ตัวด้านล่างนะครับ ตรงบริเวณนี้จะเห็นว่ามีปุ่มสำหรับกดเข้าโหมดคีย์บอร์ดของ Steel Series นะฮะ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ชึบ อย่างที่เห็นตรงนี้ ปุ่มเข้า Game Caster นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Cooler Boost นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากดตรงนี้ชึบ เสียงพัดลมจะดังขึ้นมาเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ากดรอบการทำงานเต็มที่ ส่วนนี้ก็เป็นการกด Integrated CPU กับตัวการ์ดGPU นะฮะ ก็การ์ดจอแยกของเขานะครับ ส่วนตรงบริเวณอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นมาตรฐานของโน้ตบุ๊ก MSI เหมือนเดิมนะครับ Texture Brush Aluminum ตรงนี้ก็จะมีข้อติว่าถ้าเป็นขี้มือเนี่ยมันจะเลอะเทอะง่ายนิดนึงนะครับ ขยับมาที่ Touchpad Touchpad ตรงนี้ก็จะมี แสงสีจัดมาให้เช่นกันนะครับ โดยที่จะเป็นคลิกแบบแข็ง แล้วก็ texture แบบค่อนข้างลื่นนะฮะ มาดูสเปคของตัวนี้กันนะฮะIntel Core i7 7820HK นะครับสำหรับ CPU ก็บอกได้เลยว่าท็อปของตลาดในส่วนของโน้ตบุ๊กตอนนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามันเป็นตระกูลประมาณ Extreme อะไรอย่างนั้นนะครับ ถ้าเทียบกับพวกของ Desktop นะฮะ มีรหัส K ลงท้ายด้วยนะครับ ซึ่ง Base Clock เนี่ย 2.9 นะครับ Boost Clock ตรงนี้วิ่งอยู่ประมาณ 3.5 แต่ว่าสามารถ Boost ได้สูงสุดที่ 3.9 GHz ตามการใช้งานของเรานะครับ เป็น Kaby Lake แล้วด้วยนะครับ ก็เป็นรุ่นท็อปๆของ Gen ใหม่แล้วกันนะฮะ L3 Cache มีอยู่ 8 เมกนะครับ 4 core 8 thread เช่นกัน ค่า cache ตามนี้ เมนบอร์ดก็นี่เลยนะครับ อย่างที่เห็น Memory ให้มา 16 GB นะครับ CL17 Double Data Rate ที่ 1196 นะครับ ก็โดยรวมจะเป็นอย่างนี้ bus 2004 นะฮะเท่าที่เห็นผมจะเห็นว่าเหมือนใส่มาแถวเดียวเนาะ กับที่ นี่เลย ถูกต้องทุกอย่างนะครับ ตรงกับสเปคเมื่อกี้ แต่ว่าไม่ได้บอกว่า manufacturer คือใคร กราฟิกนะครับ ก็ตัวนี้จะต่อมาเป็น NVIDIA GeForce GTX 1070 นะครับ GP 104 Pascal Gen ใหม่ของ NVIDIA นะครับ ก็ตัวนี้การ์ดจอสามารถเล่นพวก 2K 4K สบายๆอยู่แล้วนะฮะ เป็น Shader หรือว่า CUDA Core ที่ 2048 Unified Unit นะฮะ Bus 216 บิตสำหรับ RAM นะครับ แล้วก็เป็น GDDR5 จากทาง Samsung ขนาด 8 GB นะครับ Driver 376.20 Load Auto ของ Windows 10 นะครับ GPU Clock ที่ 1443 Boost ที่ 1645 และ Mem ที่ 2,000 กับอีก 2 ครับ คะแนน Fire Strike Extreme นะฮะ Benchmark อันนี้ก็จะเป็น 2K นะครับ ออกมาที่ 7,570 ก็สูงพอตัวเลยฮะ Fire Strike Ultra หรือว่า 4K นะครับ ออกมาที่ 4,041 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถต่อจอ 4K เล่นได้อีกสบายๆฮะ เฟรมโผล่มาที่ 80-90 นะฮะสำหรับ 1080p ปรับสุดทุกอย่างยกเว้น MSAA นะครับ 100 กว่า ก็ที่ไม่ได้ให้ดูค่า setting เพราะว่ามันก็เรียกง่ายๆว่าเป็นค่า setting เดิมของเราแล้วแหละที่เรา test เหมือนกันทุกเทปไม่ให้ดูเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ตรงนี้ก็ สุดทุกอย่างจริงๆนะฮะ อีกอย่างนะครับ เครื่องตัวนี้ให้จอมาเป็น 120 Hz นะครับ เพราะฉะนั้นเฟรมของเขากับเกม GTA 5 ได้ประมาณนี้นี่เหมาะสมกับสเปคจอเขาเลย เนี่ย 150 กว่าเฟรมนะครับ นี่คือโน้ตบุ๊กนะฮะ แต่ว่าก็ในเมื่อมันเป็น CPU แบบตัว Extreme นะฮะ ก็คอขวดน้อยกว่า หรือว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับ เมื่อเทียบกับตัวที่มันเป็นรุ่น HQ ธรรมดา ขนาดฉากน้ำที่มีการ render หนักๆเลยนะฮะ เพราะว่า Particle เราเปิดเต็มทุกอย่างนะครับ ก็อย่างที่เห็นว่ามันยังยืนพื้นกว่า 100 เฟรมอยู่ ประสิทธิภาพเรียกได้ว่า Desktop มีอายนะครับแบบนี้ สุดทุกอย่างยกเว้น MSAA เนี่ยโอ้โห มีแตะ 160 อย่างเงี้ย เอาเป็นว่าได้ใช้จอ 120 Hz ของเขาแล้วแหละ ให้คุ้ม ดูจริงๆ คือภาพเขาแบบจะดูลื่นและเนียนกว่าพวกจอ 60 Hz มาตรฐานอยู่มากเลยครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าเสียงรบกวนจะดังนิดนึงเพราะผมเปิด Cooler Boost อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเปิดให้พัดลมมาทำงานรอบเต็ม เพื่อให้เห็นประสิทธิภาพสูงสุดของตัวเครื่อง ลมที่ออกมาก็อุ่นๆนิดนึง เพราะว่าสเปคเครื่องเขาสุดจริงๆตัวนี้ ดูฉากการจราจรในเมืองนะฮะ ก็100กว่าๆนะครับ สบายๆเลย เฟรมมีวิ่งขึ้นลงพอสมควร แต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะฮะว่ามันอยู่ในระดับสูงครับ สูงกว่า VSync เยอะนะฮะ เพราะว่า VSync เกมนี้จะอยู่ที่ประมาณ 60 เฟรมต่อวินาที รถชนก็เฟรมไม่ตกแต่อย่างใด แต่ว่าถ้ามีการยิงปืนก็จะวิ่งอยู่ประมาณ 80 กว่าๆนะครับ แรงเกินเดสก์ท็อปนะฮะแบบนี้ สุดจริงๆ ฉากระเบิดเป็นไง ก็มีลงไปร่วงต่ำที่สุดที่ประมาณ 58 นะครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้ สำหรับ Benchmark ต่อมานะฮะ DX12 อันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ เราปรับทุกอย่างไว้ที่ High นะฮะ กับ Resolution 1920 x 1080 สุดของจอตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูเฟรมกัน Ashes of the Singularity นะครับ ที่ High 1080p นะครับ อยู่ที่ประมาณเกือบๆ 60 เฟรมนะครับ ถือว่าเล่นได้สบายๆฮะ สำหรับ VR นะฮะ ตัวนี้เฟรมรวมที่ 11,685 นะครับ กับกราฟ Ready เพราะฉะนั้นตัวนี้พร้อมเล่น VR แน่นอนฮะ ความเร็วของ Storage นะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดมากนะฮะ กับเทคโนโลยี Super RAID 4 ของ MSI นะครับ อันนี้ก็บอกได้เลยเนี่ยจะเหลือกินเหลือใช้ไปถึงไหนนะครับ ค่า read อยู่ที่ 3 กิกกว่าๆต่อวินาทีนะฮะ ส่วนค่า write อยู่ที่ประมาณ 1.2 ถึง 1.3 กิกต่อวินาทีนะครับ อันนี้ก็สบายๆแน่นอน ส่วน Drive C เนี่ยที่เรา test ให้ดูก็จะมีขนาดมาที่ 256 กิกนะครับ แล้วก็ Drive D จะเป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนขนาด1เทราไบต์ฮะ สำหรับชิป network นะฮะก็จัดมาให้เต็มเช่นกันนะครับ ของ Gigabit Ethernet นะครับก็จะเป็น Killer E 2500 ส่วน Wireless นะครับก็จะเป็น Killer AC 1535 ก็ท็อปสุดในตลาดฮะ สำหรับราคาค่าตัวของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ 119,900 บาทนะครับก็เรียกได้ว่า 6 หลักจริงๆนะครับแต่ว่าก็สเปคของเขาสามารถต่อจอเล่น 4K ออกไปได้สบายๆ ได้จอ 120 Hz กับสเปคเครื่องที่เล่นได้ทุกเกมแบบปรับสุดแน่นอนนะครับก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่น่าสนใจนะครับข้อติก็คือน้ำหนักของเขาที่มัน 4.4 โลกว่ามันก็เยอะไปนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับกับสเปคขนาดนี้แล้วระบบระบายความร้อนที่ค่อนข้างดีของเขานะฮะยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท MSI ด้วยนะครับที่ส่งโน้ตบุ๊กเทพๆอย่างนี้มาให้ในรีวิว ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ IT อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ